สวัสดีครับ นายสุประสิทธิ์ดวงชัยนะครับ คณะวิทยาลัยการออกแบบสาขาออกแบบนะครับ ชั้นปีที่สองครับ เข้าร่วมโครงการพัฒนาและสร้างเสริมอาชีพนะครับ ในชื่อการออกแบบชุดภาชนะไม้และเซรามิกนะครับสำหรับร้านกาแฟและเบเกอรี่นะครับ ก็ประโยชน์ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็หนึ่งครับด้านความรู้การผลิตในเชิงพาณิชย์นะครับ ระบบการทำพิมพ์เทคนิคด้านเซรามิกนะครับสองนะครับ ความรู้ด้านการตลาดการคิดต้นทุนการจัดทำบัญชีการสร้างแบรนด์นะครับ และการทำธุรกิจและการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะครับสามนะครับ ประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมนะครับ ก็คือชุมชนตำบลหลักหกนะครับเอ่อคือช่วยให้ชุมชนนะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับ ได้ด้วยการเรียนรู้อาชีพใหม่นะครับ ที่จะสามารถต่อยอดสามารถพัฒนาเป็นแรงงานที่มีฝีมือและมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็สี่นะครับ ความรู้ด้านการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับ ว่าเราต้องมีการศึกษาหาข้อมูลหลายๆข้อมูลนะครับ แล้วก็ห้านะครับ ได้เป็นการฝึกคิดวิเคราะห์การวางแผนนะครับ เพื่อให้การทำงานนะครับ เป็นไปตามที่เราวางไว้นะครับ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะได้แก้เป็นเป็นช่วงๆไปครับ ก็นะครับส่วนตัวทำส่วนตัวผมนะครับทำเกี่ยวกับการออกแบบและดีไซน์นะครับ แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่ให้กับเพื่อนๆร่วมทีมนะครับ ในการช่วยหาข้อมูลการ research หาข้อมูลร้านค้าต่างๆ ที่ว่าเอ่อเขาทำอะไรบ้าง เขาเหลืออะไรบ้างที่เขายังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยมีดีไซน์บ้าง แล้วก็ให้การเงินคอยติดตามการใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำก็จะมีจุดเด่นที่ดีไซน์ตัวแก้วและหูแก้วนะครับ หลายรูปแบบอาจจะอยู่ในรูปแบบของการผสมผสานระหว่างตัวไม้และเซรามิกเข้าด้วยกันนะครับ